เช็คระบบไฟรถนะครับ
ดัง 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 ดังก็คือว่า pre ดังทุก channel แต่ว่า pre มันไม่เสีย ก็คือเราต้องถอดบอร์ดดูว่า power มันเสียหรือเปล่า ลูกค้าเขามาให้เช็ค pre ดูว่า pre เขามันเสีย เขาบอกว่ามันไม่ดังข้างหนึ่งก็คือเราเช็คดูว่ามันออกไหมก็คือดัง ดังครับ ดัง ก็คือดัง ปกติ pre มันไม่เสีย เราไปเช็ค power อีกทีหนึ่ง
นี่ครับช่างเอฟกำลัง ถอดนะถอดบอร์ดนะครับ power เสียงกลางนะครับ
สัญญาณมาทุกเส้น ปีไม่เสียสายสัญญาณไม่เสีย
power ปะล่ะ
ดูที่ power ก่อน
แต่เคสนี้ลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าได้เอาปีของเพื่อนมาสลับแล้วใช้ได้แล้วหาย
ดังไหม
หลังซ้ายไม่ดังครับ ดังแล้วครับหลังซ้าย คอกแคกคอกแคกหลังซ้าย
ขวาดังนะ
นะ
โอเค หลังซ้ายดัง
ดังไหม
ไม่ดังเลยฮะ
หน้าซ้าย หน้าขวา
ไหนไม่ดังใช่ไหม
ใช่
โอ้เอาหาหกเหลี่ยมไหม
เรียม
โอเคเนาะ ดังไหม
ดังดัง
โอเค
ไม่ดัง power
โอเคก็คือลำโพงไม่เสีย ปีไม่เสียสัญญาณไม่เสียก็คือ power เสียชนิดหนึ่ง จบไปบอกลูกค้า ไอตอนนี้พี่ว่าปีมีปัญหาใช่ไหมผมเช็คแล้วปีไม่มีปัญหา ก็คือสายสัญญาณมันจะลงมาทุกเส้น สี่เส้นสายสัญญาณมาทุกเส้นก็คือหนึ่งเดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อน ก็คือสายสัญญาณมาทุกเส้นก็ผมเสียบให้ดู ดังนะเส้นหนึ่ง เส้นนั้น ดังนะ ก็คือเส้นนี้ เอาพอกัน ดังนะซ้ายนี่แหละ ปึ๊บ รูนี้ power ใช้ได้ก็คือมันเสีย channel นี้ channel ที่สอง คือไม่ดัง เนี่ยก็ channel นี้เอาลำโพงฝั่งขวาฝั่งซ้ายมาใส่ เห็นไหม เอาฝั่งนี้ใส่ ไม่ดังก็คือ power เสีย channel หนึ่ง ก็คือ pre ไม่เสียสายสัญญาณไม่เสียก็คือ power เสียก็เปลี่ยน power แค่นั้นเอง
มาสี่ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ไปดูก่อนแล้ว ดังไหม
ฝั่งนี้ดังหมดแล้ว
แต่ว่า power มีปัญหา
มันขยับเข้าไปหน่อยได้ป่ะเพราะคนมันชอบเหยียบอย่างเงี้ยงอหมด
ได้แต่ว่าขยับเข้าไปเนี่ยก็ต้องต่อสายใหม่นะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อได้ไหม
จอได้จอได้
ต่อได้เดี๋ยวผมเก็บสายให้อย่างนี้
เพราะว่าไม่งั้น เนี่ยเดี๋ยวตัวปิ้นตรงนี้มันจะหักเหมือนไอ้ตัวนู้นอ่ะ
โอเคแล้วผมอยากขึ้นมาให้ได้แต่ว่าผมขอต่อหน่อยแล้วกัน
อ่า
โอเคครับ อย่างลูกค้ามา ดีแม็กอะ ผมขับมาทำไมมันเสียงบี้บี้เสียงบี้บี้ลูกค้าก็จอดตรงว่าปีเสีย แต่ที่ว่ามึงเปลี่ยนฟิวอ่ะ ก็คือลูกค้าว่าเอ้ยผมขับมามันบี้บี้แต่ว่าผมเช็คอยู่ที่เขาบอกว่าปีเสียพี่
อืม
ผมก็อยากได้ปีใหม่ อาการน่ะมันไม่ได้บ่งบอกที่ปีก่อนก็ได้ก็คือบ่งบอกที่ว่าตัวหลักก็คือไฟไง เสียงมันบี้บางทีไฟมันมาไม่สม่ำเสมอไง
อันนี้อยู่ในช่วงสาระน่ารู้นะครับ
เอา ก็พูดให้ฟังเวลา
เออรู้แล้ว
ลูกค้ามันถามเวลาเขามาไล่ระบบไงถึงเมื่อเจาะจงที่ของอย่างเดียวมันไม่ได้เราก็ต้องไล่ไฟไล่ได้ก่อน
อ่า
ว่าไฟมันมาครบทุกเส้นไหมไฟมันขาดไหม ไม่ใช่ว่าเราต้องไปเจาะตรงที่ว่าเอ้ยของเปลี่ยนของอย่างเดียว ไม่หลายตังค์เลย
ครับต่อไปการเช็คเฟสลำโพงนะครับของแต่ละดอก อย่างงานร้านอื่น
เนี่ยเรียกที่เชื่อถือว่าเป็นเครื่องเนี่ย
ครับหลังซ้ายนะครับโอเค
โรงงานนะ
นี่ครับ
เปิดเสียง ดูเสียงกันสักหน่อย โลไฮไฮโล
วิทยุเสียงอยู่ที่25นะครับ
ดังไหม
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง